หอพักนี้คือหอพักสุดแปลกที่นี่มีค่าเช่าถูกกว่าหอพักทั่วไปถึง4เท่าแถมยังมีข้าวให้กินฟรีทุกมื้อแบบไม่อั้นแต่ผู้เข้าพักทุกคนที่นี่ต้องทำตามกฎระเบียบที่เข้มงวดซะยิ่งกว่าค่ายทหารเช่นห้ามดื่มเหล้าเมายาห้ามทำตัวดื้อกับรุ่นใหญ่ห้ามส่งเสียงรบกวนห้อง114และห้ามใช้โทรศัพท์เก่าๆเครื่องหนึ่งของหอพักซึ่งผู้เข้าพักโดยส่วนใหญ่ก็พอจะทำตามกฎระเบียบที่เข้มงวดพวกนี้ได้ยกเว้นก็แต่กฎห้ามกินเหล้าในวันเฉลิมฉลองเทศกาลประจำปีผู้คุมหอพักที่ทนเปรี้ยวปากมานานเลยอาสาพาทุกคนไปหาเจ้าของหอพักวัยเก๋าเพื่อขออนุญาตดื่มสังสรรค์เนื่องในโอกาสพิเศษเทวาที่รู้ว่าวันนี้เป็นวันงดขายเหล้าเลยทำทีเป็นยอมให้ทุกคนดื่มเพื่อหลอกล่อให้คนที่ซ่อนเหล้าไว้เอาเหล้าของตัวเองออกมาเทรวมเพื่อดื่มสังสรรค์โดยหลังจากรวบรวมเหล้าได้ทั้งหมดเทวาก็ทำเป็นเผลอถีบถังเหล้าตกระเบียงทำเอาทุกคนตกใจและเซ็งมากๆซึ่งสาเหตุที่เทวาไม่ดื่มก็เป็นเพราะในอดีตเขาเคยติดเหล้าและเคยทำเรื่องที่ร้ายแรงมากๆเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าราชเลยขอให้เขาสัญญาว่าจะไม่ดื่มซึ่งเขาก็รักษาสัญญานั้นมาได้นานถึง30 ปีแต่ในวันหนึ่งเขาก็ได้รู้ข่าวร้ายว่าเพื่อนที่เขารักได้จากโลกนี้ไปแล้วโดยหลังจากนั้นเขาก็เดินทางมาร่วมงานศพด้วยความโศกเศร้าเช่นเดียวกับลูกสาวทั้ง3ของราชที่ก็เศร้าเสียใจกับการจากไปของพ่อโดยเฉพาะพี่สาวคนโตอย่างปรีติที่ในตอนนี้ต้องแบกรับความรับผิดชอบต่อจากพ่อทุกอย่างซึ่งเมื่อเธอเห็นเทวาเข้ามาเคารพศพเธอก็ไล่เขาออกไปอย่างไม่ไว้หน้าเนื่องจากในอดีตราชได้ให้น้องสาวแต่งงานกับเทวาซึ่งเทวาก็ซาบซึ้งและขอบคุณมากๆเพราะการแต่งงานของคนที่เป็นกำพร้าถือเป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตแต่หลังจากนั้นแทนที่เทวาจะอยู่ดูแลน้องสาวของราชเขากลับตัดสินใจทิ้งเธอไปเพื่อที่จะเดินในเส้นทางอันนองเลือดซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็ทำให้ปริติคิดว่าเทวาเป็นคนชั่วแต่ถึงจะถูกไล่ถูกด่ายังไงเทวาก็ไม่ถือโทษโกรธเธอเลยสักนิดโดยหลังจากนั้นเขาก็ร่วมงานศพอยู่ห่างๆตามลำพังและเมื่อเขารู้ว่าปริติไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเขาก็แอบไปจ่ายโดยให้ลูกน้องออกหน้าแทนเพราะถ้าเธอรู้ว่าเทวาเป็นคนช่วยเธอจะปฏิเสธความช่วยเหลืออย่างแน่นอน หลังจากนั้นเทวาก็เริ่มสืบหาสาเหตุการตายของราชเพราะในใบมรณบัตรระบุสาเหตุการตายไว้ว่าราชหัวใจวายซึ่งมันก็เป็นเรื่องผิดปกติสำหรับราชเพราะเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีโดยหลังจากสืบได้ไม่นานเทวาก็พบว่าจริงๆแล้วราชถูกซ้อมจนตายแต่เมื่อเขามาบอกให้ปริติรู้เธอกลับดูไม่ตกใจสักเท่าไหร่เพราะเธอพอจะรู้ความจริงอยู่ก่อนแล้วแต่เธอเลือกที่จะทนเก็บความโกรธแค้นเอาไว้เพื่อที่จะปกป้องและดูแลน้องสาวทั้งสองซึ่งเธอก็แนะนำให้เทวาปล่อยผ่านมันไปเหมือนกันเพราะเธอพอจะเดาได้ว่ากลุ่มคนที่ฆ่าพ่อเป็นใครและรู้ว่าคนพวกนั้นน่ากลัวมากแค่ไหนแต่เทวาก็ปฏิเสธที่จะทำตามคำแนะนำของเธอเพราะเขาไม่กลัวตายและไม่เคยกลัวใคร โดยหลังจากเดินหน้าสืบต่อไม่นาน เทวาก็ได้รู้ว่าเมื่อ 5 ปีก่อน ราชประสบปัญหาทางการเงิน จนเขาไม่มีเงินพอที่จะส่งลูกสาวเรียนหมอ เขาเลยตัดสินใจลาออกจากศูนย์วิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ เพื่อมาประดิษฐ์เครื่องเผาศพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยหวังได้เงินก้อนโตจากการจดสิทธิบัตร ซึ่งเครื่องเผาศพที่ราชคิดค้น มันก็ต้องใช้ชิ้นส่วนอันตรายที่กฎหมายควบคุม เขาเลยให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรคนหนึ่งช่วยดำเนินการสั่งซื้อจากต่างประเทศมาให้ แต่หลังจากสร้างเครื่องสำเร็จ ภาครัฐกลับไม่อนุญาตให้จดสิทธิบัตร แถมยังสั่งห้ามไม่ให้พัฒนาต่อ เพราะถึงแม้สิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งของราชจะสามารถเผาศพสัตว์ได้โดยไม่สร้างมลพิษ แต่หากมันตกไปอยู่ในมือคนชั่ว มันจะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดอันตรายที่สามารถสร้างหายนะได้มากกว่าสร้างประโยชน์ ตัดฉากมาที่ไซมอน เจ้าของบริษัทขนส่งระหว่างประเทศ คนงานทุกคนในบริษัทนี้ถูกห้ามไม่ให้นำโทรศัพท์เข้ามาในพื้นที่ทำงาน เพราะสินค้าส่วนใหญ่เป็นของผิดกฎหมาย โดยเฉพาะนาฬิกาหรูราคาแพง ซึ่งธุรกิจผิดกฎหมายนี้ของไซมอน ก็ทำให้เขามีคู่แข่งและศัตรูรอบด้าน แต่เขาก็เอาชีวิตรอดจากการถูกลอบสังหารได้ทุกครั้ง เพราะเขามีฝีมือการต่อสู้ที่เก่งกาจและมีลูกน้องที่แข็งแกร่งมากๆคนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาทั้งสองต่างก็บ้าระห่ำและโหดเหี้ยมไร้ปราณีไม่แพ้กัน นั่นเลยทำให้การต่อสู้ของพวกเขาในแต่ละครั้ง มีจำนวนคนตายเยอะจนพวกเขาจัดการไม่ไหว จะทิ้งลงทะเลศพก็อาจลอยเข้าฝั่ง จะเอาไปฝังก็อาจถูกขุดเจอ พอจะเผาก็เผาได้ไม่หมด ศพมากมายที่ฆ่าเลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ ที่อาจทำให้พวกเขาถูกตำรวจจับในสักวัน แต่หลังไซมอนรู้เรื่องเครื่องเผาศพ จากลูกชายที่เป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากร เขาก็สนใจอยากได้มาใช้งาน เขาเลยยกพวกบุกไปหาราชทันที ซึ่งราชก็รู้ดีว่าคนชั่วพวกนี้จะเอาไปใช้ในทางที่ผิด เขาเลยอ้างว่าเครื่องเผาศพของเขาไม่สามารถเผาศพคนตามที่ไซมอนต้องการได้ เพราะมันออกแบบมาเพื่อเผาศพสัตว์ขนาดเล็ก แต่ทางด้านไซมอนก็ดันฉลาด และรู้ว่ามันสามารถปรับปรุงให้ใช้งานได้ เขาเลยจับลูกสาวของราชเป็นตัวประกัน ซึ่งเมื่อราชเห็นแบบนั้น เขาก็จำต้องยอมปรับแต่งเครื่องเผาศพ โดยหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ทำสำเร็จ ซึ่งไซมอนก็ถูกอกถูกใจมากๆ ที่สิ่งประดิษฐ์ของราชกำจัดศพได้ในพริบตา จากนั้นเขาเลยจ้างให้ราชรับหน้าที่นี้ เพื่อป้องกันไม่ให้แอบไปแจ้งตำรวจ เพราะหากราชรับเงินค่าจ้างจากการทำงาน เขาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำผิด ซึ่งเขาก็รู้สึกผิดที่ทำผิดกฎหมาย แต่เขาก็จำต้องยอมเพื่ออนาคตของลูกสาว โดยหลังจากนั้นเขาก็ทำหน้าที่กำจัดศพให้ไซมอนเรื่อยๆ แต่แล้วในวันหนึ่งเขาก็ถูกใครบางคนฆ่าตาย หลังจากเทวาสืบรู้เรื่องทั้งหมดนี้ เขาก็คิดว่าคนที่ฆ่าราชไม่น่าจะใช่คนของไซมอน เพราะการที่ราชเป็นคนกำจัดศพด้วยตัวเอง นั่นก็เท่ากับว่าไม่มีคนของไซมอนเลยสักคน ที่รู้วิธีใช้งานเครื่องเผาศพ โดยหลังจากที่ราชตายจากไป มือขวาอย่างทยันก็เดือดร้อนอย่างหนักเพราะเขาเองก็ไม่รู้วิธีใช้งานเครื่องเผาศพเขาเลยต้องกำจัดศพด้วยวิธีอื่นแต่เนื่องจากเขาฆ่าคนแทบทุกวันนั่นเลยทำให้มีศพจำนวนหนึ่งถูกตำรวจพบซึ่งสาเหตุที่ทยันฆ่าคนเยอะขนาดนี้ก็เป็นเพราะตลอด8ปีที่ผ่านมากรมตำรวจได้ส่งสายลับแฝงตัวมาสืบอยู่เรื่อยๆซึ่งทยันก็เป็นคนฉลาดและมีเล่ห์เหลี่ยมสายลับทุกคนเลยถูกจับได้หลังแฝงตัวเข้ามาไม่นานยกเว้นก็แต่สายลับคนแรกที่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาตัวไม่เจอทยันเลยข่มขู่สายลับคนนั้นด้วยวิธีสุดป่าเถื่อนนั่นคือการฆ่าทิ้งทันทีที่สงสัยโดยไม่ต้องยืนยันหรือตรวจสอบให้เสียเวลาเพราะต่อให้ฆ่าผิดคนทยันก็ไม่สนใจเนื่องจากคนที่ถูกฆ่าเป็นแค่กรรมกรจนๆและนอกจากนี้ทยันก็มักจะฆ่าต่อหน้าทุกคนแถมยังตามไปฆ่าลูกเมียของคนที่ถูกจับได้เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับสายลับที่ยังแฝงตัวแต่หลังจากที่ทยันฆ่าจนตำรวจสงสัยไซมอนก็ได้สั่งให้เขาหาทางใช้เครื่องเผาศพซึ่งเขาก็คิดว่าลูกสาวคนโตของราชพอจะรู้วิธีใช้งานเครื่องเผาศพอยู่บ้างเขาเลยส่งลูกน้องจำนวนหนึ่งไปจับตัวแต่ลูกน้องพวกนั้นก็ถูกเทวาเล่นงานเพราะเขารู้ว่าปริติอาจตกเป็นเป้าหมายเขาเลยตามมาปกป้องคุ้มครองซึ่งเขาก็สู้กับลูกน้องของทยันได้แบบชิวๆราวกับว่าเขาผ่านการนองเลือดมาอย่างโชคโชนนอกจากนี้สัญชาตญาณของเขามันก็ยังบอกว่าคนที่ฆ่าราชน่าจะเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไซมอนเขาเลยวางแผนเข้าหาไซมอนเพื่อที่จะสืบข้อมูลด้วยการโกหกว่ารู้วิธีใช้เครื่องเผาศพเพื่อให้ถูกพาตัวไปเจอทยันที่ท่าเรือซึ่งจากนั้นเทวาก็แนะนำตัวว่าเขาเคยเป็นผู้ช่วยของราชเมื่อหลายปีก่อนแต่ทางด้านทยันก็ยังไม่เชื่อเขาเลยสั่งให้ลองใช้งานเพื่อเป็นการพิสูจน์จากนั้นเทวาเลยชี้ไม้ชี้มือทำเป็นสั่งให้ปริติใช้งานเครื่องเผาศพซึ่งนั่นก็ทำให้ทยันหลงเชื่อว่าปริติทำตามที่เทวาออกคำสั่งทำให้หลังจากนั้นเทวาก็ถูกจ้างให้ทำงานกำจัดศพตามแผนการสุดฉลาดที่เขาวางไว้เพื่อให้สามารถสืบหาเบาะแสได้ง่ายขึ้นซึ่งนอกจากจะได้สืบหาเบาะแสแล้วการได้ร่วมงานกันของเทวากับปริติก็ยังทำให้ทั้งสองได้รู้จักและเริ่มเข้าใจกันจนในวันหนึ่งปริติก็ได้รู้ว่าเทวาไม่ใช่คนเลวร้ายอย่างที่เธอคิด ในวันหนึ่งไซมอนจับได้ว่ามือขวาที่เขาไว้ใจที่สุดแท้จริงแล้วเป็นสายลับคนแรกที่กรมตำรวจส่งมาโดยหลังจากที่ทยันแฝงตัวมาปฏิบัติภารกิจได้1 ปีเขาก็ขาดการติดต่อกับกรมตำรวจเพราะเขาโลภอยากได้เงินจากธุรกิจผิดกฎหมายเขาเลยผันตัวมาทำงานให้แก๊งเพื่อที่จะยักยอกเงินไปเก็บสะสมไว้ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาก็คอยจัดการสายลับทุกคนก่อนที่สายลับพวกนั้นจะสืบรู้เรื่องของเขาแต่หลังรวบรวมเงินได้จำนวนมหาศาลแทนที่เขาจะหอบเงินหนีไปต่างประเทศเขากลับยังอยู่ต่อจนถูกจับได้เพราะเขาโลภจนอยากได้อีกเรื่อยๆซึ่งไซมอนก็โกรธมากๆที่ถูกหลอกเขาเลยลงมือฆ่าทยันด้วยตัวเองและจากนั้นเขาก็เรียกเทวามาจัดการศพด้วยการเอาไปฝังไว้ที่สุสานข้างโรงพักเพราะเขาอยากให้กรมตำรวจได้รู้ว่าสายลับที่ส่งมาเป็นสายลับสุดชั่วและเป็นคนที่ฆ่าสายลับคนอื่นๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ระหว่างทางเทวาก็คิดสงสัยว่าทำไมไซมอนถึงสั่งให้เขาทำงานนี้ในทั้งๆที่ลูกน้องคนอื่นๆก็ทำได้แต่ถึงแม้จะยังไม่รู้คำตอบเทวาก็ยังจำต้องทำตามที่ไซมอนสั่งเพราะเขาคิดว่ามันคือโอกาสที่ดีในการสร้างความประทับใจให้ไซมอนแต่หลังฝังลงหลุมได้ไม่นานอยู่ๆทยันก็ฟื้นขึ้นมาจากหลุมเพราะความจริงแล้วเขายังไม่ตายหัวใจของเขาแค่หยุดเต้นชั่วคราวในตอนที่เขาถูกทำร้ายอย่างรุนแรงแม้เหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ในทางการแพทย์แต่มันก็เป็นเคสที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆจนอาจเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์แต่มันก็คงจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่มีความหมายเพราะหลังจากที่ไซมอนรู้เรื่องเขาก็โทรมาสั่งให้เทวาฆ่าซึ่งหากเทวาขัดคำสั่งเขาก็จะไม่สามารถสืบหาคนที่ฆ่าราชได้ต่อแต่เนื่องจากปริติเรียนหมอเธอเลยอยากจะช่วยชีวิตตามจรรยาบรรณแพทย์แม้ว่าทยันจะเป็นคนชั่วช้าก็ตามหลังจากนั้นเทวาจึงไว้ชีวิตทยันตามที่ปริติขอแล้วก็หลอกให้ไซมอนหลงเชื่อว่าเขาลงมือฆ่าทยันตามที่สั่งแล้วซึ่งเมื่อกลับไปถึงท่าเรือไซมอนก็ได้ให้รางวัลที่ทำงานสำเร็จด้วยการให้ดูคลิปตอนที่ราชถูกฆ่าซึ่งไซมอนก็รู้อยู่ก่อนแล้วว่าเทวาแฝงตัวมาทำงานให้แก๊งเพื่อที่จะสืบหาตัวคนที่ฆ่าราชแต่เนื่องจากไซมอนถูกใจการทำงานของเทวาเขาเลยวางแผนดึงเทวามาเป็นพวกด้วยการให้เขามีส่วนในการตายของทยันซึ่งความจริงแล้วเป็นคนที่ฆ่าราชเพราะราชสืบรู้ว่าทยันเป็นสายลับทรยศโดยหลังจากที่เทวารู้ความจริงไม่นานทยันก็โทรมาขู่ให้เทวาทำตามที่สั่งซึ่งเขาก็ต้องทำตามเพื่อความปลอดภัยของปริติแต่ก่อนที่จะวางสายเขาก็ได้ถามว่าราชพูดอะไรก่อนตายเมื่อทยันตอบว่า Powerhouse เทวาก็รู้ความหมายของมันในทันทีเพราะ Powerhouse คือชื่อยี่ห้อเหล้าที่เขาชอบการพูดถึงเหล้าของราชจึงสื่อความหมายได้ว่าเขาอนุญาตให้เทวากลับมาเป็นเทวาคนเก่าเพื่อล้างบางคนชั่วพวกนี้ให้สิ้นซาก หลังจากนั้นเทวาก็เริ่มทำตามที่ทยันสั่งอย่างแรกคือลักลอบขนทรัพย์สินและหนังสือเดินทางไปเก็บไว้ที่ห้องนิรภัยลับของทยันที่เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทองที่ยักยอกมาหลังจากนั้นทยันก็สั่งให้เทวาขโมยเอกสารลับซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรแต่หลังจากนั้นเทวาก็สืบรู้เองว่ามันคือรายชื่อลูกค้าจากทั่วโลกที่ใช้บริการธุรกิจค้าอวัยวะซึ่งเป็นธุรกิจเสริมที่ไซมอนแอบทำอย่างลับๆโดยใช้การตรวจสุขภาพประจำปีของกรรมกรเป็นเครื่องมือเพื่อตรวจหาคนที่สามารถใช้อวัยวะได้แต่เนื่องจากคนที่ถูกเลือกเป็นกรรมกรที่ใช้แรงงานอย่างหนักจนร่างกายไม่สมบูรณ์ไซมอนเลยแสร้งเป็นเจ้านายที่ดีเพื่อหลอกคนเหล่านั้นมาพักผ่อนและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก่อนที่จะถูกฆ่าเพื่อเอาอวัยวะไปขาย สำหรับงานสุดท้ายของเทวาคือการฆ่าลูกชายของไซมอนแต่เทวากลับทำใจฆ่าไม่ลงเพราะอรชุนไม่ใช่คนชั่วช้าโดยสันดานโดยที่ผ่านๆมาอรชุนแค่ทำตามที่พ่อขอให้ทำหลังจากนั้นเทวาเลยตัดสินใจช่วยให้อรชุนได้หนีไปซ่อนตัวกับแฟนสาวแต่จากนั้นไม่นานทยันก็วิดีโอคอลมาขู่ว่าจะฆ่าปริติเพราะเขารู้เรื่องที่เทวาไม่ได้ฆ่าอรชุนตามที่เขาสั่งแต่หลังเทวาพูดชื่อดิลิปทยันก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไป ซึ่งมันก็เป็นสีหน้าของความกลัวเพราะดีลิฟคือชื่อเดิมของทยันและคนที่รู้ก็มีแค่คนรักของเขาโดยจากนั้นเทวาก็เปิดเผยความจริงว่าสาเหตุที่เขายอมทำตามคำสั่งไม่ใช่เพราะเขากลัวหรืออ่อนแอแต่เป็นเพราะเขามีแผนจะแก้แค้นโดยหลังจากที่เขาไปเห็นห้องลับของทยันเขาก็ส่งคนไปขโมยทรัพย์สินทั้งหมดและเมื่อเขาสืบรู้ว่าน้องสาวของปริติถูกคนของทยันจับไว้เป็นตัวประกันเขาก็ส่งลูกน้องฝีมือดีไปช่วยและเมื่อเทวาถูกจับได้ว่าเขาไม่ได้ฆ่าอรชุนตามที่สั่งเขาก็รู้ทันทีว่าแฟนสาวของอรชุนคือคนที่โทรไปบอกให้ทยันรู้เพราะความจริงแล้วเธอคือคนรักของทยันซึ่งในตอนนี้เทวาก็ได้จับเธอมาเป็นตัวประกันเพื่อข่มขู่บังคับให้ทยันปล่อยตัวปริติซึ่งทยันก็รักกัลยามากๆเขาเลยยอมปล่อยปริติไปเพื่อช่วยคนรักแต่ในระหว่างที่เทวากลับหอพักเพื่อไปปกป้องดูแลน้องสาวของปริติทางด้านกัลยาก็ได้เล่นละครตบตาว่าพ่อแม่ของเธอถูกจับเป็นตัวประกันเธอเลยต้องยอมทำตามที่ทยันสั่งโดยไม่เต็มใจซึ่งทางด้านอรชุนก็หลงเชื่อและใจอ่อนแต่ทันทีที่เขาแก้มัดให้กัลยาเธอก็เปิดฉากสู้กับคนของเทวาด้วยฝีมือการต่อสู้ที่เก่งกาจและจากนั้นก็จับอรชุนไปเป็นตัวประกันส่วนทางด้านทยันเมื่อเขารู้ว่ากัลยาปลอดภัยแล้วเขาก็รีบไล่ล่าตามปริติไปทันทีและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตามไปเจอปริติที่กำลังแวะพักกินข้าวซึ่งฝีมือการต่อสู้ที่เก่งกาจของทยันก็ทำให้คนของเทวารับมือไม่ไหวพวกเขาเลยทำได้แต่พาปริติหนีไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็หนีไปจนมุมบนรถไฟซึ่งก็มีผู้โดยสารหลายคนพยายามจะช่วยแต่ทยันก็จัดการพลเมืองดีเหล่านั้นโดยไม่สนใจว่าเป็นคนแก่หรือผู้หญิงแต่ทันใดนั้นปริติก็นึกขึ้นมาได้ว่าพ่อเคยพูดว่าในวันที่พ่อไม่อยู่หากลูกเจอปัญหาใหญ่หรือตกอยู่ในอันตรายให้โทรไปเบอร์5821เพื่อขอความช่วยเหลือ ตัดฉากมาที่หอพักคนของทยันจำนวนหลายสิบคนได้บุกมาจับตัวน้องสาวของปริติที่มาซ่อนตัวอยู่ในหอพักของเทวาซึ่งก็โชคดีที่ในตอนนั้นเทวากลับมาถึงแล้วเขาเลยเข้าสู้และจัดการคนของทยันได้แบบชิวๆแต่ในระหว่างที่เขากำลังสู้อยู่นั้นเมื่อเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ของหอพักเขาก็รีบมารับสายด้วยความตื่นเต้นเพราะเมื่อไม่กี่เดือนก่อนราชได้บอกผู้ดูแลหอพักเอาไว้ว่าหากมีคนโทรเข้าโทรศัพท์ของหอพักให้รู้ไว้ว่าคนคนนั้นคือลูกสาวของเทวาซึ่งเมื่อเขามารับสายเขาก็จำได้ว่าเสียงนั้นคือเสียงของปริติแต่ก่อนที่จะได้พูดอะไรสายสัญญาณโทรศัพท์ก็ถูกตัดขาดด้วยความโกรธและความเป็นห่วงลูกสาวเทวาเลยเข้าสู่โหมดนักฆ่าเต็มตัวแต่ไม่นานหลังจากนั้นคนของทยันก็บุกมาเพิ่มอีกเป็นขโยงคนของเทวาที่แฝงตัวเป็นผู้เข้าพักจึงได้เปิดเผยความแข็งแกร่งและเข้าสู้กับศัตรูซึ่งพวกเขาก็มีฝีมือเก่งกาจและสู้เคียงข้างเทวาได้อย่างเข้าขารู้ใจโดยเฉพาะเจ้าของห้องพักหมายเลข114โดยหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็จัดการผู้บุกรุกได้ทั้งหมดแต่ในขณะเดียวกันนั้นทยันก็ได้วางแผนหลอกใช้ไซมอนด้วยการยุให้ไซมอนอยากจะฆ่าเทวาซึ่งเขาก็เริ่มจากวิดีโอคอลไปหาเพื่อทำให้รู้ว่าเขายังไม่ตายเพราะเทวาขัดคำสั่งและโกหกไซมอนมาโดยตลอดนอกจากนี้เขาก็ยังเปิดเผยว่าเทวาคือคนที่ขโมยรายชื่อลูกค้าไป และเพื่อเติมไฟแค้นให้ลุกโชนมากขึ้นทยันก็ได้ฆ่าอรชุนต่อหน้าไซมอนโดยโกหกว่าเขาถูกเทวาบังคับให้ทำเพื่อแลกกับการปล่อยตัวกัลยาที่ถูกจับ ตัดฉากมาที่กัลยาหลังเธอตามมาเจอตัวปริติเธอก็หลอกว่าเทวาส่งเธอมารับไปหอพักซึ่งปริติก็หลงเชื่อและยอมตามไปแต่จากนั้นไม่ทันไรทั้งสองก็ถูกคนของไซมอนจับตัวซึ่งทางด้านกัลยาก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องเพื่อหลอกให้ไซมอนหลงเชื่อและตายใจแต่พอเธอจะลงมือฆ่าด้วยอาวุธที่ซ่อนไว้ทางด้านไซมอนก็ป้องกันตัวไว้ได้เพราะเขารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมมารยาของกัลยาโดยหลังจากนั้นเขาก็ฆ่าเธอต่อหน้าต่อตาทยันเพื่อแก้แค้นเอาคืนที่ลูกชายถูกฆ่าตาย ตัดฉากมาที่เทวาทันทีที่เขารู้ว่าปริติตกอยู่ในอันตรายเขาก็รีบตามมาช่วยโดยไม่กลัวตายซึ่งความกล้าบ้าระห่ำของเทวามันก็ทำให้ไซมอนอดสงสัยไม่ได้ว่าเทวาเป็นแค่เจ้าของหอพักธรรมดาจริงๆหรือเปล่าทางด้านเทวาไขข้อสงสัยนั้นด้วยการเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังว่าตัวเขากับพรรคพวก60คนเป็นกรรมกรกำพร้าที่ไม่มีใครเหลียวแลแต่หลังจากที่ได้เจอราชชีวิตของกรรมกรติดเหล้าก็เปลี่ยนไปเพราะราชเป็นทั้งเพื่อนที่ดีและเป็นคนในครอบครัวที่เทวาโหยหาแต่แล้วในวันหนึ่งกรรมกร400ชีวิตก็ถูกจับเพราะสิ่งที่นายจ้างให้ขนคือยาเสพติดซึ่งทางตำรวจก็รู้ดีว่านายจ้างโยนความผิดทั้งหมดให้กรรมกรตำรวจจึงได้ยื่นข้อเสนอว่าจะจับกรรมกรไปติดคุกแค่100คนซึ่งหลังจากนั้นเหล่ากรรมกรก็คัดเลือกคนที่จะไปติดคุกโดยเลือกคนที่ไม่มีพันธะและลูกเมียซึ่งกรรมกรที่เป็นกำพร้าก็เข้าเกณฑ์นี้ทั้งหมดยกเว้นก็แต่เทวาเพราะเขาโชคดีที่ได้แต่งงานกับน้องสาวของราชแต่ถึงอย่างนั้นเทวาก็ทิ้งพี่น้องกรรมกรของเขาไม่ลงเขาเลยตัดสินใจไปเป็น1 ใน 100คนที่จะถูกจับแต่การตัดสินใจนี้ก็ทำให้ราชไม่พอใจเขาเลยพาน้องสาวหนีไปที่อื่นซึ่งในตอนนั้นเธอก็กำลังตั้งท้องอยู่หลังเธอคลอดและตายจากไปราชเลยรับเลี้ยงปริติเป็นลูกโดยไม่บอกให้เธอรู้ว่าเทวาคือพ่อแท้ๆแต่หลายปีหลังจากนั้นเมื่อราชรู้ว่าเทวาละทิ้งชีวิตสุดอันตรายมาทำกิจการหอพักและอยู่อย่างสงบสุขราชก็คิดจะไปบอกความจริงให้รู้แต่อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนใจเขาเลยฝากบอกผู้ดูแลไว้แทนว่าหากวันหนึ่งมีคนโทรเข้าโทรศัพท์ของหอพักให้รู้ไว้ว่าคนคนนั้นคือลูกสาวของเทวาซึ่งเขาก็ได้รู้ความจริงเมื่อไม่นานนี้นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมาช่วยปริติส่วนเหตุผลว่าทำไมเทวาถึงไม่ติดคุกมันก็เป็นเพราะว่าในตอนนั้นตำรวจไม่ได้จะจับกรรมกรไปติดคุกจริงๆแต่ตำรวจพวกนั้นร่วมมือกับนายจ้างเพื่อที่จะฆ่ากรรมกร100คนโดยหลังจากที่เทวารู้ความจริงเขาก็นำกรรมกรก่อเหตุประท้วงอย่างกล้าหาญแต่เมื่อเห็นว่าการประท้วงไม่เป็นผลเทวากับพี่น้องกรรมกรที่เป็นกำพร้าก็ลุยเข้าสู้กับคนของนายจ้างสุดชั่วจนในที่สุดเทวาก็สังหารนายจ้างได้สำเร็จซึ่งจากนั้นเทวาก็ลากศพนายจ้างออกมาเพื่อที่จะข่มขู่ให้พวกหุ้นส่วนกลัวและเพื่อประกาศให้รู้ถึงอำนาจของกรรมกร ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน เทวาได้บอกว่านายจ้างที่เขาฆ่า คือพ่อของไซมอนที่ชื่อว่าซาเวีย ซึ่งเมื่อไซมอนรู้แบบนั้น เขาก็เปิดฉากสู้เพื่อที่จะแก้แค้นให้พ่อ ซึ่งในช่วงแรกทั้งสองก็สู้กันอย่างสูสี ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร แต่หลังสู้กันได้สักพัก เทวาก็สามารถเอาชนะได้สำเร็จ แต่จากนั้นไซมอนก็ได้บอกว่าการตายของเขาไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ เพราะยังมีอีกคนที่จะมาฆ่าเทวา แต่ไม่ว่าอีกคนนั้นจะเป็นใคร คนอย่างเทวาก็ไม่เคยเกรงกลัว โดยหลังจากนั้นเขาก็ร้อยนาฬิกาหรูเป็นโซ่ แล้วก็ใช้มันสังหารไซมอน ส่วนทางด้านปริติ ระหว่างที่เธอกำลังจะถูกผ่าเอาอวัยวะ คนของเทวาก็เข้ามาช่วยเธอไว้ และหลังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็หนีออกมา แล้วก็ระเบิดเรือของไซมอนทิ้ง แต่ในเวลาต่อมาพวกเขาก็ถูกจับไป ด้วยฝีมือของคนที่ไซมอนพูดถึง ซึ่งคนคนนั้นก็คือบอสใหญ่ขององค์กรอาชญากรรม เขามาที่นี่เพื่อแก้แค้นให้ไซมอน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กร แต่ในจังหวะที่ทาฮากำลังจะฆ่า เขาก็จำเทวาขึ้นมาได้ ว่าเทวาคือหัวหน้ากรรมกร ที่ฆ่านายจ้างอย่างโหดเหี้ยมเมื่อหลายปีก่อน โดยความจริงแล้ว ทาฮาเป็นลูกชายของหนึ่งในหุ้นส่วน แต่นอกจากเขาจะไม่โกรธแค้นที่พ่อถูกข่มขู่ เขาก็ยังเคารพยกย่องในฝีมือและความกล้าหาญของเทวา หลังเขาได้ขึ้นเป็นหัวหน้าองค์กร เขาเลยสั่งให้คนออกตามหาเทวา เพื่อที่จะชักชวนมาเป็นมือขวา แต่คนของเขาก็หาไม่เจอตลอดหลายปี เพราะเทวาไปซ่อนตัวเป็นเจ้าของหอพักธรรมดา พอได้มาเจอในวันนี้ ทาฮาเลยเอ่ยปากชักชวนด้วยตัวเอง ซึ่งเทวาก็มีเหตุผลบางอย่าง เขาเลยตอบตกลงรับข้อเสนอ โดยมีเงื่อนไขสำคัญ ว่าทาฮาจะต้องปฏิบัติกับกรรมกรอย่างให้เกียรติ โดยหลังจากนั้นเทวาในฐานะมือขวาของทาฮา ก็ลงมือฆ่าทยันเพื่อแก้แค้นให้เพื่อนรัก ด้วยการขุดหลุมขนาดใหญ่แล้วฝังทั้งเป็น เพราะไม่อยากให้ฟื้นขึ้นจากหลุมเหมือนครั้งก่อน หลังเรื่องราวการนองเลือดจบลง เทวาก็มาส่งปริติกลับบ้าน โดยที่ไม่บอกความจริงให้เธอรู้ เพราะเขายังคงรู้สึกผิดที่ทอดทิ้งครอบครัว อดีตที่ผิดพลาดไม่อาจลบได้ แต่สามารถชดใช้ได้ด้วยการกระทำในปัจจุบัน
ในหนังเรื่องนี้ พระเอกพาน้องหมาไปทำกิจกรรมอะไร 1. เล่นสเก็ตบอร์ด 2. กระโดดร่ม 3. นั่งเครื่องร่อน ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันศุกร์เสาร์6โมงตรง สวัสดีค่ะ